สบายดีพี่น้องวันนี้ออกมาหน้าเด้อจ้าออกมาเอากาเนาะ ตอนนี้กำลังสิคุดนี่ คุดหาผัว
แบ่งกันนะพี่น้องนี่เด้ดีมคุดนะแต่ค่านี้ โค้งมาหา นี่เนาะ อันนี้ให้เสาคีมคุดเด้อพี่น้อง มอบตำแหน่งนี้ให้เพิ่นเด้อพี่น้อง
นี่เขียนสิวานกายเบิ่งทางแหลงเนาะว่าว่ามันสิออกอยู่เนาะพี่น้องมาเบิ่งเด้อ ออกกาไว้เนาะปีนี้เนาะ
นี่นะพี่น้อง คุดดีๆนะกว่า บ่แม่นคุดที่หน้าเด้อเฮ้ยคุดสั้นลง
น้ำพ้นดีจริง
เพิ่นดี
ตอนนี้ก็แดดแดดเนาะหมวกก็บ่ลืมลืมเอามา
เสาคีมมาหน้ามันก็เลยแดดพี่น้องว่าแดดกับฝนตกมีสองอย่าง นี่เด้อพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง บ่เลิกไปไหนได้เคียมอาซัมคุ้มเอื่อยคุณ คุด
แดดแห้ง
คุดให้มันนี่ได้ ว่าเอื่อยกับคุดมาหอดหัดแล้ว ไม่ละพี่น้อง พอละ พอละเคียม คุ้มไหมเออย้ำมาอีกนิดนึง ย้ำอีกนิดนึง เออ คุดคุด
ให้แต่ดิน
คุดไป ปีกายยังแดด
ตอนปีหันแข็งๆปีกายนะ ฝนมาตกปีนี้ฝนตกไป
คุดไปพี่น้องคุดไป ขุดไปจ้ะพี่น้อง
บางทีหนาจะออกเลย
อืมขุดไปขุดไป
พอที่อยากให้หนาก่อน
ขุดไป ยิ่งยับห่างกันดีกว่า ใกล้โพดยับออกอีกเออ มา ขุดทำไม ถ้าตีมอย่าขุดซ้อนนะ ขุดลงไปเลย ขุดลงไปเลย หน้าหาม เตรียมไถนาจ้า ขุดไปเขี้ยมากกับขุดได้สามคุ้มน่ะเศร้าหอบหอบนะ โบยับมาอีก
ไหลอยู่ฮะ
พี่หามันโค้งอยู่พี่เลยแต่โค้งมาเลยก็มาซื้อนี่ยับมาอีกนะเออ หามดี นั่นแล้ว คุ้มเก่ามาเลยนะไปจำบ่ายๆอย่าขุดออกไกลได้กว่าขี้ดินนะไว้ทม เออ ขุดป้ายขุดป้ายอย่าบนอย่าบน
หมดแล้วพี่เนาะ แดด
ห้ามถาถาไทยหน้าเออพี่พี่ยับอีกหน่อยนึงไม่ติดเออนั่นแหละ
สาธุ
ขุดป้ายขุดป้าย
เบิ่งเหือ
อย่าเตะอย่าเตะ
เหืออะไร จ้า ไม่มีการเจอ
หาม ถ้าไหนวะหูเกาวะนะเขี้ยวพูดซ้ำบ่าย
แม่นบ่
ฉันรู้แหละเบิ่งดีกว่า หูเกามา
ตีมันอ่อนละแม่นคือกะ
คุ้มเกามาก
แม่ แม่
แม่น
ปานห้องกุดกุดปาน เออเงี้ยไปอีก อืม ข้าจะส่งคืออยู่ กูจะดี ก็จะยังปล่อยงัวเต็มอยู่ แต่ละมือได้มาเผากะแล้วพี่น้อง สั่นเลย อันนี้เห็ดขวตัน กูจะดี น้ำ จะได้ไปใช้หนาเนี่ย อืม ป้าพี่น้อง น้ำหวยน้ำห้องเต็มเลยปีนี้ พ้นดีได้ปีนี้พ้นตกแต่อัน หัวปีเลยเนาะ แดดแห้ง จังว่าพ้นสิโตกว่าจากตอนแรกนะแต่ว่าตอนนี้นะแดดขี่ออกมานา บรรยากาศ อยู่กลางทุ่งนาเลยเนาะเขียนนะพี่น้องนะแต่ว่าบริอยู่เที่ยวป่าเนาะมันอยู่กลางทงเลยติดติดแปรห้อง หน้าแปรห้องเนาะ อืมบรรยากาศ
แม่คิวชิวหายว่านให้หนึ่งเนาะพี่น้องเนี่ยว่านให้น้อยให้นั่นและดีมสิว่านให้หนึ่งเลยกะให้มีเรื่องว่านให้หนึ่ง ให้ถ้าคิวว่านก่อนว่าหลุดว่องไปสิออก
เออถอกใส่นั่นก็บ่เอาไปบาดเดียวแหละ เอา
เขาพี่แม่ เขาพี่น่ะ
เขาอันนั้นเขาสิบเอ็ด
โมเมนต์เขาซิบเครื่องบ่ เขาซิบเครื่องว่าจะเคี่ยว คอยเด้อแซ่ขึ้นหนึ่งเด้อกับแซ่ข้าตาอีกขึ้นหนึ่ง คอยนะจ๊ะ
แซ่บ่ได้
ฮะ
ย่อบ่ได้
โอ้ยพี่ชิญเอาได้สำนันจิบจิบ
มันหนัก งานขาวเฮีย
มันบ่เฮียดอกจับไปกับมวนซะนี่อ่ะ จับใช่ไหม เออเออ อ่ะ เออ
บ่ได้บ่ได้
โอ้ยมาสิ
พี่น้อง
เอื่อยน้องไงคือเอื่อยหันยอเขาก็ได้
ก็แล้วทีนะ
ชีวิตอีหลี
แซ่อันแซ่คือหนึ่งแล้วก็มาแซ่ข้าไตอีกคือหนึ่งกะเอาขึ้นซองว่าบ่จ้าคือกัน
เซขึ้นหนึ่งแล้วก็เซตายอีก วันไปไกลนะเออ โอ้ยไปยุ่นเดี๋ยววันเดียวเลย ยุ่นไก่ เออ แกงมาหลุดไก่ของไปสิออกให้น้องให้ในของสักขีม
ครั้งแรก
รอไปทางข้างหน้า
เอาไปย่างให้หนัก
เรามาข้างหน้าพี่เขียม
รออ้อมทางให้หน้า
รอมั่งพี่เขียม รอมั่งพี่ก่อน อืม เลาะไปเลยจ้าเลาะไปเลย ส่งสิเกิดอยู่พี่น้อง พี่แหละดีมวานก็เกิดจะได้ เกิดเสียงหาง มันจังไฟ แม่เขี้ยวลงไปเพื่อ
ลงไปได้ไปตามแคบมันเหยียบแคบมันนั่น
ว่านะ
มันจังไฟ หารอบเพื่อได้เขี้ยว มันเกลือไก่ได้ น้องพี่น้องว่ามันเกลือไก่ได้สิวะอันนี้
คืออยู่อ่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งมันออกมาของไฟสีงาม ระหว่างสามคนนี้ สามคนนี้ หวานไปเรื่อย
อ่านได้พี่น้อง ใส่ได้อยู่
บอสัมพอมันจังแดดดีมันเนี่ย แดดดีดี แถวกลางก็ห้อยเขานึกว่าเนี่ย พี่ห้อยห้อยแห้งดีกว่าห้อยมัน
บ่โหยร้าย
สีลายเพีย มือกล่องแห้งแหนมเบิ่ง ทั้งหัวห้อยลายนะพี่เนาะ แค่มันแดดแทน แดดโพดพ่อ แดดโพดพ่อหมักม่วงหมักแตง แดดโพดพ่อหมักม่วงหมักแตงพี่น้อง หาห่อพอได้อีแม่บ่ หารอบนะจ๊ะ <laughs> มันทอดมาวานมันเป็นแน่ มันเกลือไก่ได้หรอ รอบที่สองเลย รอบที่สองจ้า รอบที่สอง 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 รอบที่สอง
เอาที่ช้องเนี่ยพี่น้อง มันล้วนได้ว่าสิออกอยู่บ่นะ
<laughs> มันจะออกปะเนาะ
แม่เพิ่นลืมอีกนะพี่น้องเพิ่นยานเขาเพิ่นบ่ออกได้ครีมหวาน <laughs> ไม่ดีมันสิหวานให้นั่นบ่หรือให้นี่แหละ ถ้าหลุดไปมันออกนะพี่น้อง อืมต่างจากครีมหวานเนาะ <laughs> มันลืมอีก พี่น้องคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากเนาะ วานกะครั้งแรกพี่น้อง วานไหวเนาะซ้อมไหว บางทีได้เฮ็ดหน้า จะเป็นยังไงวานอันช่องไห้เนาะ วานไห้หนึ่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ทีมก็สิเขาเมื่อเนาะ เขาเมื่อ <laughs> อ่านกะให้หนึ่งกับบ่แล้วมีดีมา มีเรื่องวานนี้ต่อเนาะ เขาเมื่ออะไรพี่น้อง ซึ่งไม่ยดีเมื่อน้ำล้างเนาะ จะขี่รถจักรเมื่อก็ตะปานทองปาน นี่สิขี่รถจักรเมื่อสิเมื่อได้อพี่น้องเด้อสิอำลาพระจากทงหน้ากลับบ้าน บ๊ายบายเด้อพอนมาคลิปหนา